นี่คือเวอร์ชั่นแปลงเป็นภาษาไทยของบทความรีวิว สองพันยี่สิบหก Lada Niva Travel ที่คุณให้มา ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เรามาพบกับ สองพันยี่สิบหก Lada Niva Travel ที่ยังคงสืบทอดตำนานของหนึ่งในรถออฟโรดชื่อดังจากรัสเซีย ผสมผสานความทนทานแบบสมบุกสมบันเข้ากับการอัปเดตสมัยใหม่ เพื่อคงความน่าสนใจในโลกที่เต็มไปด้วย เอส ยู วี High-Tech นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อหลายสิบปีก่อน Lada Niva ได้สร้างชื่อในด้านความแข็งแกร่ง ความเรียบง่าย และความสามารถลุยไปได้ทุกที่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Lada ตั้งใจคงจิตวิญญาณนั้นไว้พร้อมเพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่เพียงพอให้ดึงดูดผู้ใช้ในวงกว้างขึ้น ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Niva Travel ยังคงรูปทรงเหลี่ยมและเน้นฟังก์ชันที่แฟนๆชื่นชอบ แต่มีการปรับดีไซน์เล็กน้อยให้ดูทันสมัย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่เข้ากับไฟหน้าเลดรุ่นล่าสุดเพิ่มทัศนวิสัยในยามค่ำคืนกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่เพื่อมุมปะทะที่ดียิ่งขึ้นเมื่อลุยออฟโรด เสริมด้วยบังโคลนรอบซุ้มล้อเพื่อความแข็งแรงและป้องกันรอยขีดข่วน ล้ออลลอยลายใหม่และสีตัวถังใหม่ช่วยเพิ่มความทันสมัยโดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์เดิม ภายในห้องโดยสารยังคงคอนเซปต์เรียบง่ายเน้นใช้งาน แต่เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นวัสดุทนทานเหมาะกับการผจญภัยกลางแจ้ง การประกอบดูแน่นหนากว่ารุ่นก่อน แผงหน้าปัดจัดวางปุ่มควบคุมเข้าใจง่าย พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แม้จะไม่หรูหราเท่า เอส ยู วี ระดับพรีเมียม แต่ก็เพียงพอสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและนอกเส้นทาง เบาะนั่งออกแบบให้นั่งสบายแม้เดินทางไกล มีเบาะอุ่นเป็นออปชั่นสำหรับสภาพอากาศหนาว ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่พอเหมาะ แต่ผู้โดยสารตัวสูงอาจรู้สึกคับเข่า พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง และเบาะหลังพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุก จุดเด่นด้านความอเนกประสงค์ยังคงอยู่ พร้อมพื้นผิวและช่องเก็บของที่ทนต่อโคลน น้ำและการใช้งานหนัก ขุมพลังของ สองพันยี่สิบหก Niva Travel มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังเพียงพอทั้งในเมืองและทางออฟโรด จุดเด่นคือแรงบิดรอบต่ำ เหมาะสำหรับปีนเขาทางโคลนหรือเส้นทางขรุขระจับคู่เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time และเกียร์ Low Range พร้อมระยะความสูงจากพื้นมากพอสำหรับลุยทุกสภาพเส้นทาง สมรรถนะออฟโรดยังคงเป็นหัวใจหลักของ Niva Travel ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นมุมปะทะมุมจากระบบกันสะเทือนที่ทนทานหรือการลุยน้ำและหิมะลึก เหมาะกับความพื้นที่ภูเขาหรือเส้นทางชนบทที่รถ เอส ยู วี ทั่วไปไม่กล้าเข้าไป บนถนนปกติช่วงล่างอาจรู้สึกแข็งเมื่อเทียบกับ crossover ที่เน้นวิ่งในเมือง พวงมาลัยค่อนข้างหนักในความเร็วต่ำ แต่ยังให้ความมั่นใจเมื่อวิ่งทางไกล การเก็บเสียงดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน แม้ยังมีเสียงเครื่องและถนนเล็ดลอดอยู่บ้าง ด้านความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วย เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวบนทางชันและโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นแม้จะไม่มีระบบช่วยขับขั้นสูง แต่เน้นความเชื่อถือได้และซ่อมง่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้นิว่าอยู่รอดในพื้นที่โหดๆทั่วโลก อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าดีเมื่อเทียบกับรถขับสี่ และการบำรุงรักษายังคงง่ายและราคาถูก อะไหล่หาง่าย ซ่อมได้ด้วยเครื่องมือพื้นฐานทำให้ยังคงเป็นที่นิยมในพื้นที่ห่างไกล สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Lada Niva Travel ยังคงทำหน้าที่เป็นรถออฟโรดที่แข็งแกร่ง เชื่อถือได้และราคาย่อมเยา แม้จะไม่หรูหราแต่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถลุยจริง ไม่เน้นโชว์สำหรับคนที่ชอบความเรียบง่าย ซ่อมง่าย และพร้อมลุยทุกที่ Niva Travel คือคำตอบที่ไม่ทำให้ผิดหวัง ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำชื่อคลิป YouTube คำอธิบาย แฮชแท็ก แท็กและคำคนที่เกี่ยวข้อง สำหรับรีวิวนี้ให้ครบพร้อมบทสรุปสั้นๆสำหรับวิดีโอเพื่อให้คุณอัปโหลดได้ทันทีคุณอยากให้ผมทำต่อเลยไหม